สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณ มากันที่เสร็จไปแล้ว 2 วันนะคะ มากันที่วันถัดไป วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป general reading นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันคือ general reading อย่างที่บอกดวงทั่วๆไปโดยเป็นบันเทิงโดยเป็น guideline โดยเป็นขำๆดูเพราะไม่มีอะไรดู ช่วงนี้โควิดระบาดหนักมาก ใส่แมสล้างมือดูแลสุขภาพตัวเองและคนที่คุณรักด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจเป็นพลังงานบวกๆให้กับทุกคนนะคะ คนที่คุณรักรู้สึกยังไง เดี๋ยวอาจารย์วางไพ่ให้เสร็จก่อนนะคะ อาจารย์วางไพ่อยู่นะ คุณได้โชคลาภมาหรือยังจะได้เงินก้อนโตมาหรือยังมีเงินก้อนโตเงินตกเบิก หรือเงินที่มาจากฟ้าถูกหวยรวยทรัพย์หรือเปล่า ได้เงินหรือได้ของขวัญของกวักจากคนที่คุณรักมาหรือเปล่าคะ รอหน่อยถ้าไม่ได้ไกลๆแล้วที่มันจะได้นะคะไพ่อยู่ได้ 3 เดือน 6 เดือน 8 เดือนนะคะ ในกำหนดการดูไพ่ไพ่24เป็นการดูแบบระยะสั้นๆ ไม่ยาวมากนะคะ โอเคไหมมา เสร็จละอาจารย์วางไพ่ไพ่พลังงานหลักของคุณ1ใบเป็นพลังงานหลักของคุณค่ะ แล้วก็ในด้านของความรักการงานการเงิน อาจารย์เห็นอะไรอาจารย์ก็จะบอกคุณไปด้วยแล้วกันนะคะ แล้วคนที่คุณรัก5ใบ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตอีก5ใบไพ่ใบแรกเป็น King of Cup King ถือถ้วย King ถือถ้วยนั่งอยู่บนบัลลังก์แบบนี้ King คนนี้ คุณเป็นคนที่มีอารมณ์ช่วงนี้นะคะ อารมณ์คงค่อนข้างมั่นคงนิ่ง พยายามเก็บความรู้สึก เก็บอารมณ์ เก็บทุกอย่างไว้ในใจไม่ให้ใครได้รับรู้ มีใครสักคนที่คุณยังถือไว้ในมือ ยังไม่สางซายังไม่หายออกไปจากใจคุณทั้งนั้นนะคะ รู้สึกได้ถึงความเป็นคิง คิงผู้นี้ถึงจะมีความรักหรือไม่มีความรักก็ตาม จะเป็นยังไงก็ตามแต่คิงคนนี้จะนั่งนิ่งๆอยู่บนบัลลังก์ไม่ไหวติงอะไรทั้งนั้น บอกรู้สึกถึงความนิ่งเฉยนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาใหม่ๆในมือ หรืออาจจะมีคนที่อยู่ในมืออยู่แล้วก็เป็นได้นะคะ อาจจะมีคนที่จิตใจแน่นิ่ง มีอิทธิพลต่างๆที่เข้ามาเรื่อยๆในความเป็นคุณ แต่คุณก็พยายามทำใจให้นิ่งไม่ไหวไม่แปรไม่สภาวะของคุณจะพยายามไม่ หวั่นไหวแปรปรวนไปกับสิ่งเร้าสิ่งเร้าสิ่งเร้า การเงินยังคงดีอยู่ค่ะ การเงินไม่เดือดร้อนอะไร การกินอยู่ก็พอเพียงอยู่บางครั้งก็ ใช้เงินอยากจะได้อะไรก็ใช้เงินซื้อเงินซื้อได้ทุกอย่างค่ะยกเว้นความจริงใจกับความรัก เงินซื้อความสบายใจเงินเท่าไหร่ถึงจะพอถูกไหมธุรกิจการงานค่อนข้างดีนะช่วงนี้มันอาจจะไม่ได้หวือหวาไม่ได้อาจจะมากมายแต่มันยังคงสภาพ ไปได้งานของคุณไปได้แบบเรื่อยๆเขาเรียกว่าพอใจ นะคะงานที่ได้รับมอบหมายก็ทำไปตามที่ได้รับมอบหมายสร้างผลสำเร็จดีให้แก่ตัวคุณเองนะคะ เดทที่ผ่านมาเป็น The Hierophant คุณอาจจะคุยกับราศี พฤษภราศีกรกฎนะคะ แล้วก็ราศีธาตุดินพฤษภกันมังกร คือพยายามเอาธรรมะชนะอธรรมพยายามเอาความนิ่งเฉย นะคะเอาความตัวเองเอาความนิ่งเฉยหรือสัญชาตญาณใดๆคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีธรรมะหรือคนที่มีธรรมะอยู่ในใจเหมือนกันนะประมาณนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ นะคะ Ace of Pentacles มาบอกว่าอย่างที่บอกคุณอาจจะได้งานที่เป็นงานที่สองเป็นงานพิเศษสร้างรายได้สร้างฐานะสร้างตัวให้กับคุณเองได้ Ace of Pentacles King of Pentacles ความรักก็ไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆมาเรียงๆไม่หวือหวามากนัก พยายามโฟกัสกับงานกับเงินรักของคุณอาจจะเป็นรักของคนต่างวัย หรือคุณมีความดื้อมีความมั่นใจในความคิดของตัวเองคนที่ค่อนข้างมั่นอกมั่นใจแล้วก็มีแรงผลักดันในตัวเองสูงคุณอาจจะคุยกับต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมหรือ รักของคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับการงานผลประโยชน์การเงินด้วยหรือเปล่าจะรักของคุณนี้เป็นรักของเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายลูกน้องก็เป็นได้เหมือนกัน The Moon บางครั้งเกิดความไม่แน่ใจเกิดความกังวลใจวิตกกังวลหงุดหงิด ความรู้สึกของ The Moon คือความไม่มั่นคงไม่แน่นอนในอารมณ์และความรู้สึกบางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ มันคิดเยอะคุณอาจจะคิดเยอะไปเองก็ได้ในความสัมพันธ์นี้ The High Priestess ในบางคนนะคะอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุยกันอยู่สองคนรู้กันอยู่สองคนหรือรู้กันอยู่เป็นวงแคบๆไม่กี่คนที่รับรู้เรื่องนี้ อารมณ์ช่วงนี้ก็มีหงุดหงิดเหมือนกันค่ะถึงจะพยายามจะนิ่งให้ได้พยายามนะที่จะนิ่งให้ได้แต่มีความหงุดหงิดกังวลใจ The High Priestess เป็นไพ่ของ ไพ่ของ ดีราชินีจักรพรรดิเพราะฉะนั้น The High Priestess เป็นรักอาจจะเป็นรักลับๆรักที่ไม่เปิดเผยหรือว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์อาจจะเป็นที่ต้องตาต้องใจของคนทั่วๆไปอาจจะมีคนมาชอบมากด้วยความมีเสน่ห์อาจจะหน้าตาไม่ดีแต่เสน่ห์ดีอะไรประมาณนี้แล้วก็ช่วงนี้อารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนหงุดหงิดง่ายคุณอาจจะเป็นคนที่มีความลับเยอะหรืออาจจะมีความรักในความลับ ความลับในความรัก <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละ อ่ะ ไพ่5ใบของคนที่คุณรักค่ะเขามี5เหรียญ3ถ้วย3ไม้เท้า5ไม้เท้าแล้วก็2ดาบ เขามีความรู้สึกกับคุณนะเหมือนความรู้สึก คุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ซ้อนๆกับใครไหมเขามี3ถ้วยอ่ะเขาคนนั้นของคุณแอบมีใครนอกจากคุณหรือเปล่า เป็นความรู้สึกที่เหมือนกับเขามีใครคนหนึ่งซ่อนอยู่ปิดบังซ่อนเร้นอะไรอย่างนี้แต่ความคิดของเขานะเขารออะไรคุณอยู่ คุณกับเขามีความขัดแย้งกันหรอคะในบางคนอาจจะมีการเข้าใจผิดหรือความขัดแย้งตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆยันไปเรื่องใหญ่โตเลยนะคะสองดาบเป็นการตัดสินใจไม่ได้ว่าในความสัมพันธ์นี้ควรจะทำอย่างไรดีควรจะเดินไปต่อควรจะพอแค่นี้ช้อยสองช้อยการตัดสินใจไม่ได้สองดาบคือการรังเลกลัวว่าการตัดสินใจเหล่านั้นถ้าตัดสินใจไปแล้วมันจะพลาดโอกาสพลาดอะไรไปสองดาบ เขามีสองดาบไม่แน่เขาอาจจะยังไม่เลือกคุณก็ได้คุณอาจจะเป็นช้อยหนึ่งนะคะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเป็นเพื่อนเก่าก็เป็นได้เหมือนกันเขายังไม่แน่ใจในตัวคุณสักเท่าไหร่เขามีเจ็ดถ้วยด้วย คนคนนี้มีอารมณ์ของความเพ้อฝันมีอารมณ์ของการจินตนาการวาดหวังวิมานในอากาศหรือว่าคนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นที่ popular มีคนมาจีบเยอะมีคนเข้าหาค่อนข้างมากประมาณนั้นประมาณนั้นนะจ๊ะไปชอบคนที่เขาออกจะ มีเสน่ห์หรือคุณเองก็มีเสน่ห์เนาะว่าไหม อ่ะไพ่5ใบอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์ขออนุญาตดื่มน้ำทีนะ อ่ะไพ่5ใบของคุณ อดีตที่ผ่านมา Judgment พระเจ้ากาเบียนเป่าแต่แล้วจ้ะเป่าแต่แล้วเป่าแต่แล้วจะไปหรือยังจะไปไหม คือบางคนที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมาถ้าเคยทะเลาะกับใคร หรือเคยเศร้าใจเรื่องอะไรพระเจ้ากาเบียนเป่าแต่ให้คุณบางครั้งบางคนหลุดพ้นได้บางคนยังหลุดพ้นไม่ได้ยังอยู่กับสามดาบสามดาบนี้ความรัก อยากได้ความมั่นคงกับความรักมากกว่านี้เหรอคะความรักที่มีความมั่นคงความรักที่มีความรู้สึกดีต่อกันรู้สึกไม่ต้องทะเลาะกันรู้สึกจะ ไม่ต้องทำให้คุณต้องเหนื่อยอะรู้สึกถึงความเหนื่อย ที่ผ่านมาค่อนข้างจะเหนื่อยมากกับความสัมพันธ์เหล่านี้เหมือนกับความไม่เข้าอกเข้าใจ เหมือนความรู้สึกเหนื่อยล้ากับงานก็พอแล้วยังมาเหนื่อยล้ากับคน มันเหนื่อยรู้ไหมบางครั้งมีปัญหาในความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆยันปัญหาใหญ่โตความเข้าใจผิดพูดอย่างทำอย่างคิดไปอย่างอีกคนทำอย่างนี้คิดไปอย่างนู้นคิดไปอย่างนี้อย่างนี้ละค่ะประมาณนั้น เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไง เขามองความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเมื่อในอดีตเขามองย้อนไปและประเมินความสัมพันธ์ว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนนี้จะไปได้ไหมถ้ามันไปไม่ได้แต่มันมี Two of Cups อยู่ตรงนี้มันมี Love Love เขาเรียกว่าต่างคนต่างมีใจต่างคนต่างรู้สึกดีต่อกันรู้สึกชอบกันแต่ มันมี The Tower มาด้วยความสัมพันธ์นี้มันไปได้ยากเนาะในบางคนน่ะ มันมีความรักแต่ต้องเก็บไว้ในใจหรือเปล่าความรักที่ต้องซ่อนเร้นปิดบังบอกกับใครก็ไม่ได้บอกจะบอกให้โลกรู้ว่าฉันคบกันก็ไม่ได้อย่างนี้หรือเปล่าเขาไปรักตัวเองแล้วค่ะ เก้าเหรียญเจ็บจนเหมือนจะพอเจ็บจนเหมือนรู้สึกจะไม่อยากเจ็บแล้วฉันอยากอยู่คนเดียวฉันไม่อยากเข้าไปอยู่ตรงนั้นฉันไม่อยากวุ่นวายใจฉันไม่อยากทุกข์ใจแล้วเขาก็ประเมินความสัมพันธ์แล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันวันหนึ่งมันก็คงต้องจบเขาคิดนะว่าวันหนึ่งความสัมพันธ์นี้ก็ต้องจบวันนี้ไม่จบวันหน้าก็ต้องจบเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขามองแล้วเขาบางครั้งเขาคิดว่าถ้ามันสร้างความยุ่งยากลำบากใจ คุณอาจจะคิดว่า เขาอาจจะคิดว่ามันไม่ต้องมีดีกว่าไหม <laughs> มีแล้วมันทุกข์อ่ะความรักถ้ามีคนสองคนมาอยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีความสุขใช่ป่ะแต่ถ้ามีแล้วมันทุกข์เขาคิดว่าไม่น่าจะมีดีกว่าประมาณนั้นอ่ะ คุณหลักคิดยังไง คุณอยากมีเขาไว้ค่ะคุณพยายามจะเคลียร์บอกปรับความเข้าใจพูด The Hermit คุณอาจจะคุยกับราศีกัน คุณคิดถึงเขาว่าในบางคนทะเลาะกันไหมในบางคนทะเลาะกันเหรอคะ ในบางคนอาจจะมีความ เข้าใจผิดมีความเข้าใจผิดมีความขัดแย้งเราต่างคนต่างนิ่ง คุณเองก็นิ่งเฉยกับความสัมพันธ์นี้คุณรู้ทุกอย่างว่าเขาต้องการอะไรรู้นะแต่ทำอะไรไม่ได้แต่คุณอยากมีเขาไว้ไหมอยากมีเหมือนจะเดินไปตรงไหนหัวใจมันก็เจ็บอะอยู่ตรงไหนมันเหมือนกับรักครั้งนี้มันไม่สร้างความสุขแล้วนะปัจจุบันนี้ความสุขที่เคยมีมันห่างหายมันเริ่มไม่เข้าใจกันมันเริ่มขัดแย้งกันมันเริ่มทุกข์ The Hangman เขารู้อะ The Hangman เป็นคนที่รู้ทุกอย่างแต่ไม่สามารถทำอะไรหรือจัดการกับอะไรได้ทนอยู่แบบนี้ทนอยู่กับความเจ็บปวด ซึ่งในบางสิ่งบางอย่าง The Hangman มันเป็นอะไรที่แขวนตัวเองอยู่บนต้นไม้สร้างความเจ็บปวดให้กับตัวเองอะ The Hangman เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าทำอะไรไปต่อให้จะพูดต่อให้จะทำอะไรต่อให้อธิบายอะไรไปสถานการณ์มันก็ไม่ดีขึ้น ความรู้สึกมันก็ไม่เด่นชัดขึ้นเลยมีความรู้สึกถึงอารมณ์แบบว่า มัน แก้ปัญหายากถึงจะรู้ถึงปัญหาถึงจะรู้ถึงความต้องการของเขาคนนั้นแต่คุณก็ไม่รู้จะทำยังไงมันทำอะไรไม่ได้อะทำอะไรไม่ได้หรือไม่ทำหรือมันมีเหตุหรือมันมีเหตุแห่งผลของมันที่ไม่สามารถทำอะไรได้อะ เขายังคิดถึงคุณยังคิดถึงเขา Six of Cups หรือเดี๋ยวคนที่เงียบๆไปหรือคนที่ห่างหายไปก็จะกลับมาเองละจ้ะโอเคไหมคะ อ่ะไปต่อซิ คนที่เบรกกันไปคนที่ไม่พูดไม่คุยกันคนที่ห่างหายกันไป คนที่นิ่งๆใส่การสถานะไม่มีค่ะ มีโอกาสไหมที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์มีโอกาสไหมที่จะมาพูดมาคุยมาเคลียร์กับความสัมพันธ์นี้ มีโอกาสไหมคะ9เหรียญ การรักตัวเองอยู่ใน safe zone ของตัวเอง The Hangman กลับไปรักตัวเองและทำอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ถ้าอีกฝ่ายไม่เข้าใจรักที่เป็นความลับใครอยู่ในรักที่เป็นความลับคะ มันยากต่อการตัดสินใจ2ดาบมันยากต่อการที่จะเดินไป8ถ้วยมีใครบางคนเดินจากความสัมพันธ์นี้ไปแล้วหรือใจอยากจะจากไปแต่จากไปได้ไหมก็ยังแล้วอยากไปไหมก็ไม่ได้อยากไปความสัมพันธ์แบบนี้เป็นความสัมพันธ์ที่อีกคนนึงอยากเดินไปจากความสัมพันธ์นี้แต่การไปเดินเพื่อไปสู่สิ่งใหม่นั้นก็ไม่ได้รู้ว่าสิ่งใหม่นั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ4ดาบ4ไม้เท้าดูเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะระวัง ช่วงนี้สุขภาพอาจจะไม่ดีฟื้นฟูสุขภาพนิดนึงระวังเรื่องสุขภาพให้มากอาจจะมีการอาจจะเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อได้แล้วก็พักกายพักใจค่ะไพ่บอกว่าต่างคนต่างหยุดนิ่งในพื้นที่ของตัวเองก่อนให้อารมณ์เย็นก่อนแล้วค่อยมาเจอกันดีกว่าไหมประมาณนั้นอ่ะเขามีคนใหม่ไปหรือยัง The Chariot ค่ะมีคนดื้อมีคนอีโก้สูงมากฉันก็คิดว่าฉันดีมีคนน้อยใจในความสัมพันธ์นี้อยากตัดขาดจากความสัมพันธ์นี้แต่ว่าตัดได้ไหมตัดไปหัวใจก็ยังคงเจ็บอยู่ มีการกลับมาค่ะรอก่อนรอรอก่อน รอเวลาให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจวันหนึ่งถ้าคนสองคนอยู่ด้วยกันมันอาจจะยังไม่มีค่าแต่ถ้าต้องเลิกรากันไปมันจะทำให้หัวใจเจ็บแล้วมันก็จะต้องกลับมาเองเขามีคนใหม่ปริยัง เขาไปของเขาเรื่อยๆค่ะเขากลับไปคืนดีกับคนเก่าหรือเปล่าคะ คุณล่ะมีคนใหม่ไหมคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้คุณอาจจะคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันจบกันบางคนทะเลาะกันแบบรุนแรงแล้วจบบางคนไปจับได้ว่าคนไปมีคนอื่นนอกจากเราหรือมีความเข้าใจผิดไปจับได้ว่าเขากิ๊กกับคนอื่นอะไรประมาณนั้นเครียดนะจ๊ะคุณนอนไม่หลับจิตตกแต่ว่าก็พยายามจะนิ่งไม่ไหวติงนิ่งไว้นิ่งไว้พยายามจะนิ่งกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ประมาณนั้นนะคะ อ่ะ เหนื่อยอ่ะมันมี Tower มารอแล้วละบอกเลยนะความสัมพันธ์เน่ถ้าคุณ ไม่หันหน้ามาปรับความเข้าใจไม่หันหน้ามาคุยกันปล่อยให้รามันเนิ่นนานนั้นน่ะ อีกฝ่ายนึงก็จะไปมีคนอื่นได้เตือนแล้วนะ เขาฝากบอกคุณ5ใบเขามี9ถ้วยคุณมี9เหรียญจ้าเขามี The Magician 3ดาบคนคนนี้เป็นคนพูดจาหวานล้อมคนอื่นได้ดีคำพูดของเขาน้าวโน้มจิตใจทำให้คุณต้องหลงไหลได้เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้น่ะเขาเสียใจในสิ่งที่เขาเสียใจนะในสิ่งที่ เขามีความรู้สึกว่าคุณนะไม่ให้ความชัดเจนกับเขาคุณไม่อธิบายคุณไม่พูดคุณไม่บอก แต่เขาก็ยังอยากอยู่ไหมก็ยังอยากอยู่คุณอาจจะคุยกับราศีเมถุนอยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้ค่ะยังอยากอยู่เพราะว่ายังขาดกันไม่ได้ยังความเสียใจถ้ามันขาดกันไปประมาณนั้นคุณล่ะฝากบอกได้จะฝากบอกว่าอะไร The World ค่ะ The World 7โอเคเห็นละ โอเคสองถ้วยโอเครักไหมนะรักอยู่แต่ถ้ารักน่ะรักอยู่แต่ความรักนี้ต้องเป็นไปตามที่ฉัน control ความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรืออาจจะเป็นคนที่เป็นเจ้านายมีลูกน้องเยอะแยะเป็นทำงานราชการเป็นตำรวจราชการทหารตำรวจได้หมด ความรักนี้ต้องมีอิสระค่ะ คุณไม่ชอบคนมา control มีแต่คุณจะ control คนอื่นเพราะฉะนั้นในความรักครั้งนี้เนี่ยมีให้จริงแต่การมีให้นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องยอมใครถ้าคนที่เข้ามารักคุณหรือมีความสัมพันธ์นี้มีเงื่อนไขเยอะ คุณก็ไม่เอาค่ะ คุณก็เบื่อรักไหมรักอยากกลับไปไหมอยากแต่อีกฝ่ายหนึ่งถ้ามากดดันคุณ สร้างความกดดันสร้างความรู้สึกแย่กับคุณเนี่ย คุณอาจจะตัดสินใจที่จะไม่เอาก็ได้นะคะแต่ถามว่าคุณรักไหมมันยังมี Two of Cups ขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลยคุณอาจจะคุยกับราศีกันนะคุณพยายามที่จะคุยจะเคลียร์คุณอยากจะคุยคุณอยากจะเคลียร์ นะคุณอยากจะกลับมาและพูดคุยเคลียร์กับปัญหาต่างๆระหว่างเราแต่คุณกำลังที่คุณนิ่งที่คุณเฉยเนี่ยคุณกำลังหาทางออกให้กับปัญหานี้อยู่คุณกำลังหาทางออกให้กับความสัมพันธ์นี้อยู่ว่าความสัมพันธ์นี้มันควรจะเดินทางไปทิศไหนมันควรจะเป็นยังไงจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้ ไม่เจ็บไม่ทุกข์ไม่ทรมานไพ่แนะนำว่าความชัดเจนค่ะความชัดเจนการพูดคุยการปรับความเข้าใจนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าคุณไม่เคลียร์ไม่พูดไม่คุยนั้นน่ะ ความสัมพันธ์นี้ก็ยาก ถามว่าถ้าอยากจะจบล่ะได้ไหมจะจบได้ถ้าคุณอยากต้องการที่จะจบกับความสัมพันธ์นี้จบได้นะเพียงแต่ว่า คุณคิดดีๆว่าในความสัมพันธ์นี้เนี่ย มี100สุขไหมอยู่ในความสัมพันธ์นี้100สุขเท่าไหร่สุข30ทุกข์70ไม่เอาแต่ถ้ามี100สุข70ทุกข์30ก็หยวนได้เพราะฉะนั้นลองตองดูดีๆว่าความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ย คุณจะต้องมีความวุ่นวายใจว้าวุ่นใจกับปัญหาที่คุณไม่สามารถแก้ได้ปัญหาไม่แก้มันก็คือปัญหาเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาแก้ที่ปลายเหตุก็แก้ปัญหาไม่ได้แก้ปัญหาต้องแก้ที่ต้นตอของปัญหาถ้าคุณแก้ปัญหาได้ความสัมพันธ์นี้ก็ไปได้ต่อแต่ถ้าคุณแก้ปัญหาไม่ได้ความสัมพันธ์นี้ถึงจะกลับมาคืนดีกัน แต่ปัญหาที่หมกไว้มันก็ยังเกิดขึ้นอยู่ดีเพราะนั้นเลือก ว่าจะทำอย่างไรนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ